MANWOOD ค่ะด้านหน้านี่เลยคุณผู้ชมค่ะรองเท้าหนังแท้ที่สุภาพบุรุษต้องมีดีไซน์สวยทันสมัยเลือกให้ใส่คู่กับได้กับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ
ครับ
มีหลายรุ่นเลยคุณผู้ชมมาดูรุ่นแรกกันค่ะ เป็นสไตล์ลำลองนะคะ กับ MANWOOD รุ่น SA 537-41 นะคะ เป็นรองเท้าแตะหนังแท้ ออกแบบสายคาดปรับระดับได้ กระชับพอดีเท้าค่ะ ช่วยให้เดินคล่องมั่นคงไม่หลุดง่าย พื้นรองเท้านุ่ม รองรับแรงกด เดินนานก็ไม่เมื่อยค่ะ เหมาะสำหรับใส่เดินเที่ยวทำกิจกรรมหรือว่าใช้งานประจำวัน match ง่ายนะคะ กับกางเกงขาสั้น ยีน หรือว่าสาย outdoor เบาๆ ในราคาเพียง 2,150 บาทค่ะ สไตล์ต่อไปนะคะเป็นสไตล์มินิมอลค่ะ ใส่สบายทุกวันกับ MANWOOD รุ่น CB 196-01 รองเท้าหนังกลับทรงเปิดส้นนะคะ เป็น clog style ดีไซน์มินิมอล เรียบเท่ มีเอกลักษณ์ ใส่ง่ายค่ะ ไม่ต้องผูกเชือก ผลิตจากหนังกลับคุณภาพดี ผิวสัมผัสนุ่ม ดีไซน์หัวปิด เปิดส้น พร้อมสายปรับระดับกระชับพอดี พอดีเท้า พื้นรองเท้าหนานุ่ม แข็งแรง เดินสบาย เหมาะกับการใช้งานทั้งวันนะคะ รุ่นนี้ราคาเพียง 4,250 บาทค่ะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นสไตล์ผู้บริหารค่ะ กับ MANWOOD รุ่น DE 1541-51 รองเท้าหนังหุ้มข้อ ผลิตจากหนังวัว ปั้นนิ่ม ที่ให้ความนุ่มสบาย ใส่ง่ายได้ทุกโอกาสนะคะ ซับในผลิตจากหนังลูกวัว นิ่มสบาย ช่วยลดการเสียดสีค่ะ พื้นรองเท้าเกาะยึดเกาะพื้นได้เป็นอย่างดีนะคะ เหมาะทั้งใส่ไปทำงานประชุม หรือว่าเอามา match กับลุคกึ่งทางการก็ได้ รุ่นนี้ราคา 5,150 บาทค่ะ
เอาละฮะข่าวดีนะครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ 39 ถึง 45 ครับ ถ้าหากว่าใครรอสั่งซื้อในรายการแซ p ทูเดย์ของเรานะครับ เรามีโปรโมชั่นที่ลดแบบสุดๆ ไปเลย
ค่ะ
เฉพาะรายการแซ p ทูเดย์เท่านั้นฮะ นี่ครับ รองเท้า MANWOOD ครับ รุ่น SA 537-41 จากราคา 2,150 บาท ลดเหลือ 999 บาท
โอ้โหลดเยอะมากคุณผู้ชม
คุ้มมากอีกรุ่นฮะ
ค่ะ
CB 196-01 ครับ จากราคา 4,250 บาท ลดเหลือ 1,950 บาท และรุ่น DE 1541-51 นะครับ จากราคา 5,150 บาท ลดเหลือ 2,950 บาทครับ รีบส่งข้อความมาเลยนะฮะว่าโปรโมชั่นจากรายการ แซ p ทูเดย์ไปที่ Facebook ครับ MANWOOD หรือว่า Line แอดนะฮะ @MANWOOD Official หรือไม่ก็สแกนครับ QR Code ที่ขึ้นอยู่มุมจอเนี่ยฮะเขียวๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ระบุฮะรุ่นรองเท้าที่ต้องการรับราคาสุดพิเศษของทั้ง 3 รุ่นนี้ไปได้เลยฮะ
คุ้มมากจริงๆ นี่ชมพู่เพิ่งสั่งให้คุณพ่อไป คุณพ่อชอบมาก เปิดกล่องมาแล้วลองใส่ชอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไปเขาใหญ่ด้วยกันด้วยนะคะ
ได้แล้วเนาะ ครับ
ทวนราคากันหน่อยคุณผู้ชมวันนี้ลดเยอะจริงๆนะ
เนี่ย
รุ่นแรกนะจาก 2,150 บาท
ครับ
เหลือแค่ 999 เท่านั้นเอง
ครับ
รุ่นต่อไปนะคะจาก 4,250 บาทในรุ่นนี้ชมพู่ซื้อให้คุณพ่อ
ครับ
เหลือ 1,950 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วรุ่นสุดท้ายนะคะจาก 5,150 บาท เหลือเพียง 1,950 บาทค่ะ
อ้าวคุ้มมากๆด่วนเลยนะครับ
คุ้มมาก จ้า รีบส่งข้อความมานะว่าโปรโมชั่นจากรายการแซ่บทูเดย์นะคะ ไปที่ Facebook MANWOOD หรือว่า Line @MANWOOD Official สแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ก็ได้นะคะ
ครับ
ระบุรุ่นที่ต้องการแล้วได้รับราคานี้ไปเลยค่ะ
จ้ะ